โอ้โห แอฟ ทักษอร พร้อมฝาแฝดของเขาสวยคูณสองไปเลยจ้า ถูกทักมาตลอดตั้งแต่ก้าวเข้ามาโลดแล่นอยู่ในเส้นทางสายบันเทิงไทยว่าหน้าเหมือนกันมากๆเลยสำหรับสองนางเอกดัง แอฟ ทักษอรและแต้วณฐพร ซึ่งทั้งสองสาวก็เคยเจอกันบ่อย และทำงานร่วมกันอยู่ตลอด อีกทั้งสองสาวยังเคยเป็นนิสิตเก่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเคยนั่งเสลี่ยง ร่วมอัญเชิญพระเกี้ยวมาแล้วเหมือนกัน ล่าสุดสองสาวแอฟแต้ว โคจรมาเจอกันอีกครั้งในรายการสามแซ่บพร้อมแชะภาพคู่ร่วมเฟรมกันชื่นมื่น พร้อมแคปชั่นระบุว่าสองแซ่บแฮชแท็กแซ่บร้อยเปอร์เซ็นต์แฮชแท็กสามแซ่บช็อตนี้ทั้งสองสาวดูสวยหวานหน้าเหมือนกันมากๆ ราวกับแฝดพี่แฝดน้องเลยล่ะจ้า